และสถาบันการศึกษาจำนวน 7 แห่งได้แก่ และการพยาบาล ซึ่งจัดระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ ตั้งแต่แรกเกิด วัยเด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และวัยผู้สูงอายุ เครือข่ายในระดับจังหวัด และระดับชาติ ในการขับเคลื่อนนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาศักยภาพมนุษย์ทุกและ 6 นวัตกรรม ภูมิปัญญา และสุขภาพประชาคมอาเซียน การประชุมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน 250 คน และมีผู้ส่งผลงานทางวิชาการ
แต่ก็ลืมเรื่องของสุขภาพไปนะฮะ เพราะฉะนั้นสามสอนั้นผมถือว่าเป็นเรื่องที่มีความ ลำปางนั้นเรามีวิสัยทัศน์ของลำปางก็คือนครลำปางนครแห่งความสุข นะครับ ไม่ใช่เฉพาะอยู่ใน เอกสารหนังสือเท่านั้นเองนะครับ อยากจะให้นำไปสู่การปฏิบัติในทุกระดับนะครับ ในทุกไม่ใช่เฉพาะอยู่ใน เอกสารหนังสือ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่าน
มันไม่มีเสน่ห์เลย คุณรู้ไหม เป็นโรงแรมที่โรงเรียนชอบเลยเป็นโรงแรมที่ ผมว่าโรงแรม คือบางทีต้นทางมันอยู่ที่
คือบางทีต้นทางมันอยู่ที่